วัดสองคลอนใต้นะครับผมไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่าผมพูดไปแล้วล่ะนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับก็ของกินมากมายครับวันนี้วงแพรวพราวแสงทองครับ มาพ่อมาสนุกสนานกันครับวันนี้นะครับแต่ถึงงานวัดแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดได้เลยเขาเรียกว่าคู่งานวัดคือของเล่น เล่นแทบทุกงาน นี่แบบเป็นขวดยิงยากยิงยาก
ไง
เอาแค่นี้พอเพราะหลังๆมันไม่โดนแล้ว เจอกันครับวันนี้ทุกคนครับเจอกันครับ
ได้อะไรบ้างครับบอล
วันนี้เหรอครับ
ครับ
ของของเล่นครับเช่นเดิม อ่า ไอ้นี่แหละกองกองกับไอ้เครื่องทำแบบเขาเรียกว่าไงนะเครื่องทำ
ไอศครีมไหม
ไอศครีมใช่
เอาไปให้
มาแล้วมันแบบคือนึกนึกถึงตอนเราเด็กไงเราก็
ครับ
จะชอบจะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็โตแป๊บเดียว เล่นสนุกสนุก
ครับผม
แต่แม่เขาจะว่าหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ซื้อไปก่อน โอเคครับ
สวัสดีค่ะ เราถึงงานกันแล้วนะคะ
ข้าวข้าวหน่อยอยู่หลังรถพ่อสวัสดี
พ่อสวัสดีค่ะ ชิกชิก แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้ ลูกมันจะต่อมเขาน้องมึงนี่
เป็นยัง ไม่อยากจะว่าลูกมันจะต่อม
เอาให้เด็กต่อมนะ ว่าอันนี้ลุยมาให้เราแต่มานุจีนั่งให้เงินหมด
เอ้ยให้เห็นอย่างเนาะ ธรรมดาล่ะชีวิต
เอาจุ๊บหรือยังจุ๊บเริ่มต้นใหม่ก่อน
จุ๊บเริ่มต้นใหม่
อ่ะจุ๊บเริ่มต้นใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามเออ
น้องโกนหนวดแล้วพอดี
แม่แรงมาก
หนวดเลย
แล้วแน่นอนดอกชีวิตก็เป็นสี่ละ
เออว่าเด็กอีหยังสาวกินข้าวแซ่บๆนอนให้มันหลับ เออ
เดี๋ยวรอไป
โฟกัสโดนคนเริ่ม
แต่ขนาดพวกขนาดเงินเอาใส่ในปากเขาเผาไปเขาไปว่าได้
เออ
พวกคนนี้ซีเรียสว่าจะไปขอร้านเขาไผ่
เอ้า
ไปกับซุ่มมือ
เออ
แล้วก็มีเห็นมีผู้ชายอยู่ในรูปอยู่เนี่ย
มี
นี่เขาไปลง
นางโลกนี้สัมผัสนางโลกนี้
เออ ขอสัมผัสว่ะแม่
นางโลกนางโลกนี้สัมผัส
พี่ติ๋มฝากข้าวมา
แปลเขามาเนี่ยแปลเขามา
ไหมอยู่ข้างหลังเอามาแล้ว
เออ
ไม่แล้วเอา
เอามาแม่เอามาแม่
เอาของมาแม่
เนี่ยคือสวยจังวะเนี่ยเจ้าไม่ยังก็หนามาหนาจะหน่อยลง
ก็เบิ้งในยิ้มกับเบิ้งขึ้น
แรงมาก
ไม่เห็นซุมือยังไม่ได้พ่อกันหลาย
แม่ หน้าเต็มเริ่มยิ้มอะไรแล้วได้นิดหน่อย
ยิ้มไม่ได้แล้วตอนนี้ยิ้มบ่ขึ้นแล้ว
ยิ้มเมื่อคืนแล้ว
ยิ้มได้นิดหน่อย นะความสุข
เขาพี่น้อง
เอามันหลุดจิ
บ่ได้รู้อ่ะนะผมเล่าซ้ำนั่น เอามาให้แม่เอามาให้แม่
ไม่ไม่นานที่เราเอง
ให้เราเอง
มันมีเยอะอยู่ลูกมีเจ็ดสิบกล่อง
เอา กระหนีบรุ่นดนหนีบไปแล้วอัน
จะใส่ยัง
มันผมอันนี้มันผมต่อ
บ่หนีบไปแล้วอย่าฝ่าสางมันให้มันเย็นแล้วก่อนเขาลังสางมันจะอยู่ถ้าหนีบแล้วสางเลยนั่นโมอยู่
เออเป็นทิกได้เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเองแย่งกระจกเราเฮ็ดเอาเอง สาวสวย มีหนิงมีไม้แม่ยุ้ยแล้วก็บูมแล้วก็พี่ละไมค่ะห้าคน ห้าคน
หนูไปนี่มาไง หนูไปเที่ยวมาไง
เออ
บ้านเราอยู่เริงนะ
เออเลิศมาก เลิศเลิศมากเราอยู่เรื่องนะ
เทพแต่บ้านเราอยู่เริง
เรื่องกลับทั้งไหน
เออ
เริ่มหาทางกลับบ้านไปได้แล้ว
โอ้นี่แปลกใจนะจะมาเป็นเด็กกรุงเทพ
เออ โอเค อันนี้กับข้าวจากพี่ติ๋มนะคะ
อันบอมฉันไปแล้วเธอไหวใส่เฮ้ย
ผมปอนใส่
มาพี่น้องหอดหลังเวทีแล้วนะคะพ่อลุกกับแม่โอก็มาแล้วนะคะ แล้วก็บอสแล้วก็คุณปันนะคะมา
เอาให้ก้อย
ที่เรียบร้อย
ก้อยเป็นคนเก็บ ธรรมดาล่ะชีวิต
เอาจุ๊บหรือยังจุ๊บเริ่มต้นใหม่ก่อนจุ๊บก่อนเริ่มต้นใหม่
เพราะว่าถ่ายไม่ทันดิ
จุ๊บเริ่มต้นใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามเออ
น้องกวนหนวดแล้วพอดี
แม่แรงมาก
เอ็นดูความหักความแพง
เออ
หมู่บวก
ที่ยังสาวกินข้าวแซ่บๆมันหลับ
เออ ปาดเดี๋ยวเด้อโฟกัสโดนคนเด้อว่าคือสวยเด้
ขนาดเงินเอาใส่ในปากเขาเผาไปเขาไปบ่ได้
แมนอีหลีแมนความเจ้าล่ะ
เรียกว่าจะไปก้อนร้านเท่าไหร่
บ่ข่อยกำลังมองว่าคือสวยเด้
อ๋อ
แต่ว่ามีเห็นมีผู้ชายอยู่ในหลุมอยู่เลย
บ่มี
นางโลกนี่สิสัมผัสนางโลกนี่
โอ้ยสัมผัสอย่างกันพอ
นี่
ขอสัมผัสแม่
พี่ติ๋มฝากข้าวมา เจ็ดสิบกล่องไหมอยู่ข้างหลังเอามาแล้วฉันไปแวะเอา
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
สวยแถว่า
ไม่จบให้ยังก็หนามาหนาจะหน่อยลง
เอ้ยเยาบ่ทันได้เห็นน้องสาวเพิ่นได้นี่
เห็นซูมือ
ที่ไม่เห็นซูมือยังไม่เห็นพ่อกันหลายมือ
หน้าเต็มเริ่มยิ้มมาได้เราได้นิดหน่อย
ยิ้มก็ขึ้นแล้ว
ยิ้มได้นิดหน่อย
กินข้าวพี่น้องก่อนเริ่มงานวันนี้
ดีคืนอ่ายิ้มอ่า สวัสดีเช้าอันสดใสค่ะ ตะกี้ก็จะทำแม่ว่าเสามาแม่กินเขาไปเสมอหนึ่งกับแม่ถ่ายรูปกับเต้นติ๊กต็อกไป <laughs> ตากล้องตอนนี้เปลี่ยนตากล้องแล้ว เป็นน้องไม้ภาพนี้ <laughs> บอเป็นคนที่ถ่ายรูปบ่ค่อยงามเลย เออ อาจึงอ่า ดีขึ้น เมื่อนี้ใส่สุดเซ็ตสุดอย่างเด้แบบแบลๆเด้
ใส่แบวใส่
สวัสดีค่ะ
ใส่สุดเซ็ตสุดอย่าง
นี้อ่ารับบทเป็นพลขับให้กับลูกๆเหมือนเดิม
เออครับตลอด
ครับตลอด แต่ชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
แบบน่ารัก
คือแบบ
ยังคือแบบ
ใส่แบบเกาหลีไง
เออเกาหลีเกาอย่างได้ไหมเอ้ย
ไหวพ่ออยู่
เปลี่ยนการแต่งตัวไปทุกๆวัน เพราะว่าเรามีคนรอติดตามเยอะ
อ่า
เขาก็สิเด็ว่าอุ้ยมันนี้นี่เลยสิใส่ชุดอย่างนองสิ
บ่ได้เท่าใดเด้ผู้เบาสำหน่อยมาจอบมือนี่เต้น ติ๊กต็อก ไปใส่สุดอย่างนี้
เต้น ติ๊กต็อก เต้น ติ๊กต็อก หรือยังจะไปกดใจ
เลิศ เป็นคำทักทายจากผู้เบาซ้ำหน่อยพี่น้องค่ะ วันนี้งานเราอยู่ที่ไหนคะคนสวย วันนี้งานเราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
สระบุรี
แก่งคอยสระบุรีวัดหนอง
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ค่ะแต่ว่า
วัดสองวัดสองค่อน
วัดสอง
อันนี้ก็คือแบบ
เออ
คือแบบตั้งแต่เฮ็ดผมยาวมากนี่ว่าให้เฮ็ดผมร่อนจักเทือข้างแรกที่เฮ็ดผมร่อนตั้งแต่เฮ็ดผมยาวมาก
อ่า ลูกนี้ให้กี่คะแนนคะแม่แม่
เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวบ้าง คือแบบอยากเปลี่ยนสไตล์ทรงผมเพราะว่าเฮ็ดผมเหลี่ยมมันโดดแล้ว แต่ว่าเฮ็ดทรงนี่ก็ถามว่าเขาก็หนาว่ากับเขาอยู่แต่ว่ามันเป็นเถาๆเนาะ
บ่เท่าดอกมันเป็นแบลๆแบบ feel เกาหลี
บ่เถา
เออ แบบแบลๆผู้เบากับจนทักนอกมือนี่เต้นหรือยัง ผู้เบาจนหน่อย เออสะอ่อนแม่งามพี่น้องค่ะ ลูกนี้ให้กี่คะแนนคอมเมนต์มา คืนนี้มาเจอกันเลยนะคะทีมงานแพรวพราวแสงทองนะจ๊ะอยู่ที่วัดสองคอนใต้ใช่ไหม สระบุรี แก่งคอยบอก นะจ๊ะ
อยากทำตาสองชั้น
ยา
นี่ก็สวยแล้ว แต่ใครให้ตาสองชั้นกับจิตน้องอาจจะแอบตาหวานนิดนึง แบบแบล
โอ้ยอย่าเห็นปากก็มีอันถอ
ๆอย่าจะหออย่าอย่าง
เอฟซีบอกว่า อัน เห็นคนในศัลยกรรมมามินิลุยนี่ล่ะเป็นลูกรักอันมีดหมอศัลยกรรมดีเลยทำแล้วสวยเลย
เออเห็นแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ทำแล้วประสบความสำเร็จก็คือทำ
เทื่อเดียวบ่ได้แก่พร้อม
แต่บางคนมากัดกันยังมากัดอยู่เลยกระซ่าง
ความสุข
ความสุขใครความสุขมันค่ะ ต้อง ความสวยต้องยกให้ Century Plus Clinic นะคะคุณหมอนกแล้วก็ ความสวยจากจมูกต้องยกให้ เอส บี Clinic ขอนแก่นนะคะคุณหมอโอนะคะ
เลิศ
จมูก
แต่ว่าจมูกคือละมุนแห้งจมูก
เปลี่ยนแล้ว
เออเลิศ สวยๆแบ๊วๆนะคะระหว่างเดินทางเด้อพี่น้องเด้อไปพอกันได้เด้อมือแรง
สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันนี้เราก็
ครับออเดอร์พี่โนตมือนี่ ครับออเดอร์มือนี่
<laughs> จีนอนบอก
นอนได้มือนี่
บอสว่างไรวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป งานที่วัดสองคอนใต้สระบุรีนะคะ
ต้องเก็บเตรียมของไปให้มึงอย่างดี
ทีมงานเราก็กำลัง
มึงจะเอาของไปไว้หาเวลามา
ขึ้นรถนะคะ วันนี้รถว่างนะพี่หมีก็ไปเองนะคะฮอตซี่ก็ลานะคะ รถเราก็จะเบาๆหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานเราก็จะเริ่มออกเดินทางทั้งรถแดนเซอร์แล้วก็รถบัสนักร้องนะคะ อืมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยจ้า ค่ะ แล้วก็มา ซื้อข้าวซื้อน้ำที่เซเว่นนะคะ เต้ยและสมันเกือบไม่ได้ไปแบบงานกับเพื่อนนะคะ เพราะว่า
ตื่นไม่ทันครับ
เกือบไม่ตื่น ตื่นแบบนาทีสุดท้ายเจ็ดโมงห้าสิบแล้วก็อาบน้ำใช่ไหมเกือบอาบน้ำไม่ทันนะ
อาบน้ำไม่ทัน
มาเบิ่งเอาเด้อคุณมินเอ้ยเป็นแนวไหนคุณมิน
เบิ่งซอยแดงแล้วสิว่า
เบิ่งซอยเดียนนี่นะ ดีตื่นตื่นอาบน้ำทันอยู่